สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยกันเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องหมัดเด็ดสังเวียนมวยโลก คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวในวงการมวยโลกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเช่นเคย แต่ก่อนที่จะพูดถึงข่าวในวงการมวยโลกนะครับ ก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเรากันด้วยนั่นก็คือ แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็เริ่มกันที่ข่าวของมิเอล ฟาจาโด อดีตแชมป์ไลท์ฟลายเวท โอ พี บี เอฟ คู่ปรับเก่าของเพชรโกศลเนาะล่าสุดเจ้าตัวก็ มีคิวจะชกในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ โดยจะได้ชิงแชมป์ที่ว่าง ไอ บี เอฟ Pan Pacific รุ่นฟลายเวทกับทางด้านเอนเนตโดมิงโกนักชกเพื่อนร่วมชาติเออก็ มิเอล ฟาจาโดถ้าใครจำกันได้ก็เคยต่อยได้นับเพชรโกศลด้วยนะในไฟ ชิงแชมป์ โอ พี บี เอฟ เมื่อปี สอง ปีก่อนก่อนที่เพชรโกศลของเราจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป แล้วก็ได้สิทธิ์จนมาได้ชิงแชมป์โลก ในในในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ในเส้นของ ไอ บี เอฟ ณ ปัจจุบันก็ล่าสุดก็เลื่อนรุ่นไปเป็นรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์แล้วเนาะแล้วก็ล่าสุดมีคิวจะชกที่ประเทศฟิลิปปินส์ในรายการครบรอบ ห้าสิบ ปีอะไรของเขาสักอย่างแหละในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เอ่อแล้วก็ข่าวต่อมาก็คือข่าวของริคาโด ซานโดวาน อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำเนาะว่าทางด้านธนัญชัยของเราน่าจะต้องรอไปก่อน เพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวระบุว่าทางด้าน ออสการ์เดลาโฮยา โปรโมเตอร์ของทางด้านแล้วก็เป็นผู้จัดการด้วยเนาะของทางด้านริคาโด ซานโดวานแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ทั้งสองสถาบันก็คือ ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็ ดับเบิลยู บี เอ เนี่ยก็มีสามตัวเลือกหลักๆที่ทางด้านออสการ์ เดลาโฮยาเนี่ยจะให้ทางด้านซานโดวาน ขึ้นชกในไฟต์ต่อไปไม่ว่าจะเป็น ป้องกันแชมป์โลกกับทางด้านออสการ์คอลาโซที่มีแผนมี plan ขึ้นมาว่าจะ ขึ้นมาท้าชิงแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ด้วยก็คือออสการ์คอลาโซก็อย่างที่ทราบกันเป็นแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ประกาศว่าจะ จะข้ามรุ่นมาแล้วก็เป้าหมายก็คือทางด้านริคาโดซานโดวานรายนี้ หรือไม่ก็เป้าหมายต่อไปนอกจากเป้าหมายนี้แล้วนะ ก็จะเป็นการล้มแชมป์กับทางด้านแอนโทนีโอลาโกกาซึ่งปัจจุบันแอนโทนีโอลาโกกาเนี่ยก็เป็นแชมป์โลกในฝ่ายของ ดับเบิลยู บี โอ ใช่ไหมล่ะเออก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะมีไฟ ล้มแชมป์โลกกันก็เป็นไปได้รวมไปถึงหาแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งเดียวก็ปัจจุบันนะในสายของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่น หนึ่งร้อยสอง ปอนด์เนี่ยแชมป์โลกเส้นจริงก็อยู่ที่ทางด้านริคาโดซานโดวันแต่ว่ามันมีแชมป์เฉพาะกาลอยู่ก็คือทางด้านคาลิดยาไฟนักชกจากประเทศอังกฤษก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลในในในเส้นนี้อยู่ของ ดับเบิลยู บี ซี ก็แล้วก็ทาง ดับเบิลยู บี ซี เนี่ยก็สั่งการมาแล้วด้วยว่าให้ทั้งคู่ตกลงชกกันเพื่อหาแชมป์หนึ่งเดียวเอออันนี้ก็คือ สามตัวเลือกหลักๆที่ริคาโดซานโดวันอาจจะขึ้นชกในไฟต์ต่อไปก็ยังไม่มี plan ที่ ทางด้านออสการ์เดลาโฮยาโปรโมเตอร์ของทางด้านริคาโดซันโดวานะก็ยังไม่มีแผนที่จะน่าจะเจอกับนักชกไทยเร็วนี้เพราะว่ามันมีไฟท์ที่น่าสนใจกว่ากันเป็นอย่างมากอยู่หลากหลายตัวเลือกครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวที่น่ายินดีของยูไดชิงโอกะอย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวก็เป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็อายุก็ยังน้อยอยู่เลยนะแต่ว่าเจ้าตัวก็ตัดสินใจแขวนนวมละเพื่อที่ว่าจะดูแล น้องชายกิงจิโร่ชิงโอกะที่เป็นเจ้าชายนิทราอยู่ติดเตียงด้วยล่าสุดเจ้าตัวก็มีเรื่องให้น่ายินดีนะก็คือเจ้าตัวตัดสินใจแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในรายละเอียดตรงนี้ไม่ได้มีการระบุว่า แต่งงานไปเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่เข้าใจว่าน่าจะเพิ่งแต่ง ไปไม่ไม่กี่วันมานี่แหละเออก็ เจ้าตัวก็แต่งงานกับใครในนี้ก็เขาไม่ได้เขียนระบุไว้เอาเป็นว่าก็ยินดีกับทางด้าน ยูไดชิเงโอกะด้วยละกันล่าสุดเจ้าตัวก็แต่งงาน กับสาวสวยจากญี่ปุ่น คนในชาติเดียวกันครับ